ตัวนี้ สามพัน ตัวนี้ สองพัน และตัวนี้ร้อยกว่าบาท น้ำหนักเบาที่สุดโดยทั่วไปเนี่ยจะค่อนข้างบางครับ แต่สังเกตดูตัวนี้เนี่ยจะมีความหนามากกว่า Genshin อะไรเงี้ยมันสามารถระบายอากาศได้รวดเร็ว คลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิว Mac Studio นะครับ แต่มารีวิวเคสตัวนี้ ซึ่งผมใช้มาแล้ว หนึ่ง อาทิตย์ จริงๆแล้วเนี่ยรูผมว่ามันคล้ายๆกับรูหลังจอแบรนด์ผลไม้ที่เป็นตัวท็อป ซึ่งจาก สอง ฟังก์ชันใหญ่ๆ ที่ทำให้ผมมองว่ามันเป็นเคสที่ดีมากหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันเป็น MagSafe ปึ๊บเห็นไหมแน่นปึ๊กส่วนการชาร์จ MagSafe ดู อ่ะก็เข้าสบายหรืออีกฟังก์ชันใหญ่ๆที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้กาตัวครอบเลนส์ออกมาเป็นขาตั้งได้ ซึ่งเวลาที่เพื่อนๆไปกินข้าวตามร้านอาหาร ใช้ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ผมมองว่ามันจำเป็นมาก เพราะว่าปกติผมจะเอาไปพิงไว้กับเหยือกน้ำตามร้านข้าวนึกออกไหมมันยังน้ำหนักเบา ผมมีเคสตัวดังตัวนี้ สามพัน ตัวนี้ สองพัน และตัวนี้ร้อยกว่าบาท ตัวนี้น้ำหนักเบาที่สุดสำหรับคนที่เล่นเกมหนักๆเนี่ยก็ตอบโจทย์เราเล่น อาร์ วี หรือว่า Genshin อะไรเงี้ยมันสามารถระบายอากาศได้รวดเร็ว ผมสังเกตเวลาที่ผมชาร์จแบตมันชาร์จเข้าเร็วมากเพราะปกติเวลาชาร์จแบตถึงจุดหนึ่งมันจะ heat แล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยชาร์จช้าลง ซึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับที่หลายคนกังวลว่าเอ้ยฝุ่นจะเข้าไหมตรงนี้บอกตามตรงเลยนะครับว่าเข้าแต่ตัวของเขาเนี่ยเพื่อนๆดูนะ มันจะเป็นโครงข่ายสองชั้นฝุ่นเนี่ยมันจะเข้ามันไม่สามารถเข้าตรงๆได้นะโดนอีก layer เก็บไว้ก่อน เราสามารถเอาพวกเครื่องปงเครื่องเป่าฝุ่นเป่าอะไรออกได้นะครับ ตรงนี้ผมมองว่าถ้าเกิดเลขกับฟังก์ชันต่างๆที่สำคัญเนี่ยมันยังคงเป็นตัวที่คุ้มอยู่นะ ซึ่งในขณะที่น้ำหนักมันเบาขนาดนี้เรื่องความแข็งแกร่งหลายคนอาจจะกังวลนะครับ เมื่อเราเทียบกับขอบโดยทั่วไปเนี่ยจะค่อนข้างบางเลยนะครับ แต่สังเกตดูตัวนี้เนี่ยจะมีความหนามากกว่า หรือจะอีกเคสหนึ่งอันนี้ดูขอบของเขาและดูขอบของตัวนี้นะจะมีความหนาออกมานะครับ เวลาที่เราตั้งหรือโชว์อะไรมันทำให้ดูดีขึ้นด้วยนะ เวลาตกกระแทกทางด้านข้างเนี่ยลดแรงกระแทกใครสนใจเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้ขอบคุณครับ